ในนามอำเภอปทุมรัฐ และก็ในนามกลุ่มแม่บ้าน บ้านโคกทมตำบลบัวแดงอำเภอปทุมรัฐกลุ่มทอผ้าลาย ดอกบัวแดง ที่น้องเก๋นะครับมิทัวริซึมได้มา เยี่ยมเยียนให้กำลังใจกลุ่มแม่บ้าน วันนี้ทางกลุ่มแม่บ้าน ตลอดจนคณะกรรมการสภาวัฒนธรรม จะมอบสิ่งที่ดีงามที่สุดให้ น้องเก๋นะครับที่มาเยี่ยมวันนี้นะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อยากสนใจอยากจะสั่งซื้อหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะสนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อได้หม่องใดค่ะ
ได้บ้านแม่เลยค่ะ แม่น้อมแสนทมบ้านเลขที่32หมู่2โคกทมหมู่2ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์เธอ 093 098 4154 ค่ะ
เก๋การจับสวยอยากจับสวย
กองเชียร์ คือแล้ว
ไม่จับจากข้างล่างนะ
ค่ะอย่าลืมมาอุดหนุนค่ะ ลายดอกบัวแดงเด้อค่ะบ้านโคกทมอำเภอปทุมราชเด้อค่ะ